เคยล่าช้าและปิดไปออกได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบ
กรณีที่จ่ายล่าช้า หนึ่งถึงสอง เดือน หากจ่ายปรับปกติเกิน หก เดือนขึ้นไป ก็สามารถออกได้ค่ะ
ใครที่ล่าช้า หนึ่งถึงสอง เดือน หรือมั่นใจว่ามีสินเชื่อบัญชีอื่นผ่อนดีผ่อนตรง เกิน สอง ปีขึ้นไป ทักหาเราได้ที่กอริลล่าคาร์ทำได้ค่ะ ออกรถเงื่อนไขปกติเลยค่ะ
และใครที่ติดค้างเกิน สามร้อย วัน หรือถึงขั้น เอ็น พี แอล เคลียร์ปิดบัญชีแล้ว ให้รอครบ หนึ่ง ปี อย่าเพิ่งไปออกที่ไหนนะคะ สามารถมาออกเป็นชื่อตัวเองได้ค่ะ อดทนรอนิดนึง ทำตามขั้นตอนออกรถเป็นชื่อตัวเองได้แน่นอนค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีความกังวลใจ สามารถปรึกษาเราก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 ค่ะ